สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหรั่งพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 30 ตุลาคมนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็หยิบยกมา 1 คู่นะครับ เป็นทีเด็ดเน้นทีมเต็งในค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับเมื่อคืนก็ให้ ปารีสไปนะครับ ปารีสก็ชนะเพียงแค่2-1นะครับ ไม่เพียงพอก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้แก้ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ใครอยากได้ที่เด็ดในกลุ่มไลน์นะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาท รายเดือนก็300 บาทนะครับ เข้ามาสอบถาม ใช้บริการกันได้นะครับ วันนี้ก็หยิบยก คู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มนะครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ลิเวอร์พูลก็ ผลงานดีนะครับ สถิติ Head to Head ที่เจอกันก็จะเป็นลิเวอร์พูลนะครับทำได้ดีกว่าเอาชนะได้มากกว่านะครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับ ก็มีชนะ 4 เสมอ 1 ครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ส่วนไบรตันนะครับ ทีมเยือนผลงาน 5 นัดหลังสุดก็จะหนักไปทางเสมอกับแพ้นะครับ มีเสมอ 4 แพ้ไปถึง 4 นะครับ กองหน้าก็ค่อนข้างฝืดครับสำหรับไบรตัน โดยเฉพาะเกมเยือนจะหนักไปทางเสมอกับแพ้นะครับ ดังนั้น มาเยือนลิเวอร์พูล คงยากนะครับ เนื่องจากลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านในรังเหย้าตัวเองได้แข็งแกร่ง ก็คาดว่าน่าจะใช้ชุดเดิมนะครับ ในการที่เอาชนะแมนยูมาก็คาดว่าน่าจะเป็น ทางฝั่ง โชต้านะครับ ซาร่า แล้วก็ มาเน่นะครับ คอยล่าตะข่าย หรือไม่งั้นก็เป็นฟีมิโน่นะครับ ยังมองที่ลิเวอร์พูลนะครับ น่าจะเอาชนะไบรตันได้นะครับ เนื่องจากไบรตัน การจบสกอร์ค่อนข้างฝืนครับ ปีนี้จะหนักไปทางเสมอกองหน้าจบสกอร์ไม่ค่อยได้ครับ ส่วนเกมรับก็ยังเสียประตูง่ายอยู่โดยเฉพาะเกมเยือนครับ สกอร์ที่คาดก็ 3-0 ครับ เป็นลิเวอร์พูลครับที่เปิดบ้านเอาชนะไบรตันไป 3-0 ครับ คู่นี้ฟันธงเชียร์ไปทางฝั่ง ลิเวอร์พูลครับเป็นทีเด็ดเน้นทีมเต็งในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ ทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาท รายเดือนก็300 บาทครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ทีเด็ดเน้นทีมเต็งคืนนี้เราเชียร์ ลิเวอร์พูลนะครับ เป็นทีเด็ดเน้นทีมเต็ง เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ